เนี่ยอาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ <laughs> อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่อย่างนี้จริงอย่าด่าอาจารย์นะ อ่ะ นี่ครับลอตเตอรี่อาจารย์ เยอะไหมเยอะหรือเปล่า สำเนาถูกต้องครับขอ เอฟ เสื้อหน่อยเอาไปเลยครับเก้าสิบเก้าบาท <laughs> นะไม่เอาไม่เอาไม่เอานะอ่ะกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างครับเข้ากลุ่มฟรี คือ หลายหลายท่านขออธิบายให้เข้าใจก่อนว่าทุกคนบอกว่า ลอตเตอรี่อาจารย์เยอะมาก ไม่ถูกก็บ้าแล้วนะครับทุกคนอาจจะพูดออกมาว่า ลอตเตอรี่อาจารย์เยอะขนาดนี้ไม่ถูกก็บ้าแล้ว นะแต่ทีนี้ครับอยากจะบอก เอฟ ซี ทุกคนว่าลอตเตอรี่ที่ทุกคนเห็นนะครับ เลขเดียวกันครับ นะ ทุกคนฟังครับ ลอตเตอรี่ที่ทุกคนเห็น เลขเดียวกันครับเลขเดียวกันทั้งหมดครับเออนะคนที่บอกว่าอาจารย์ ไม่เข้าก็บ้าแล้วทุกคนฟังอีกรอบ มันคือเลขเดียวกันทั้งหมด เลขเดียวกันทั้งหมดอาจารย์ตามหาเลยครับ ที่ไหนมีเลขที่นี้เอ่อที่ไหนมีเลขที่อาจารย์ชอบอาจารย์เหมาหมด นะ <laughs> โอเคมามา มากดลิงก์ด้านล่างครับเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่าง ขาดอีกห้าสิบคนกดลิงก์ด้านล่างครับกดเข้าไปครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปครับกดลิงก์ด้านล่างเข้าไปเลย อยากให้อาจารย์แจกไหม คือส่วนตัวอาจารย์อ่ะพี่พี่เจี๊ยบครับหลายๆคนเนี่ยคือมันมีทั้งกระแสด่ากระแสโจมตีกระแสที่แบบว่าว่าอาจารย์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้ซีเรียสตรงส่วนนั้นอาจารย์คิดแค่ว่า ถ้างวดไหนที่อาจารย์ชอบอาจารย์จะซื้อเยอะแต่ถ้างวดไหนที่อาจารย์ไม่ชอบ อาจารย์ก็จะไม่เล่นเยอะอาจารย์ก็จะไม่เล่นเลย นะเอาง่ายๆงวดไหนที่อาจารย์ไม่ชอบอาจารย์จะไม่เล่น งวดไหนอาจารย์ชอบคืออาจารย์จะเล่น และงวดนี้อาจารย์ชอบอ่ะอาจารย์ก็เลยเล่น นะนี่ครับ มันคือเลขเดียว มันคือเลขเดียวครับ มันคือเลขเดียวมันไม่ใช่แบบว่า เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าอาจารย์นะอาจารย์เชื่อว่าต้องมีคนที่แบบว่ากำลังด่าอาจารย์อยู่ ด่าอาจารย์ว่าอาจารย์กฤษณะ อาจารย์ไม่ถูกก็บ้าแล้ว อาจารย์คงมีทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวเลขในนี้ แต่ทุกคนคิดผิด มันคือตัวเลขเดียวครับมันคือตัวเลขเดียวทั้งหมดนะมันคือตัวเลขเดียวทั้งหมดครับอ่ะนะอ่ะเดี๋ยวมาดูลอตเตอรี่กันก่อน อ่ะพร้อมแล้วนะครับทุกคนล้างคอมเมนต์มาครับกดเลขหนึ่งล้างคอมเมนต์ขึ้นมา อาจารย์พร้อมแล้วนะครับ ต่อไปขออนุญาตให้ทุกคนดูแนวทางรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยตัวเลขแรก ประจำวันนี้คือเลขนี้ครับอาจารย์ไม่รู้นะว่ามันอั้นไม่อั้นอ่ะเราไปที่ตัวเลขครับ อาจารย์กฤษณะ ฝันว่ามีคนเฒ่าคนแก่มาจุดกำยานให้มีคนเฒ่าคนแก่มาจุดกำยานให้คือเลขนี้ครับ อ่ะทุกคนพิมพ์เลขนี้ขึ้นมาครับ พิมพ์เลขนี้ขึ้นมาครับ พิมพ์เลขนี้ขึ้นมาครับอ่ะ ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเนาะลิงก์ด้านล่างที่ปักหมุดให้ใครไม่มีที่ซื้อนะครับเอ้ยเขาเรียกว่าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้นะนี่คือเลขของอาจารย์อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูสองตัวล่างนะเดี๋ยวไปดูสองตัวล่างกันอ่ะโอเคครับแอดมินส่งมาใหม่ครับแอดมินส่งมาใหม่ครับ แอดมินส่งมาใหม่ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้เลย อ่ะ เอฟ ซี บอกว่าเข้าไม่ได้ครับเดี๋ยวรออาจารย์สักครู่หนึ่ง นะ อ่ะรออาจารย์สักครู่หนึ่งครับ อ่ะเข้าไม่ได้นะครับเข้าไม่ได้อ่ะแอดมินส่งมาใหม่ครับแอดมินส่งมาใหม่ครับ อ่ะเดี๋ยวรออาจารย์แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ดูสองตัวล่างแล้วไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน แนวทางอาจารย์เนี่ยจะมีทั้งหมดสองแนวทางคือแนวทางแรกนะครับจะเป็นสายด่วน อ่ะ ปักลิงก์ครับแอดแอดมินส่งมาใหม่ครับแอดมินส่งมาใหม่อาจารย์ไม่เห็นครับ เอฟ ซี บอกเข้าบ่ได้โอ้ยเข้าไม่ได้ นะ พี่เพนบอกว่ามันไม่ไม่ได้มาดูหวยใช่ไหม <laughs> อ่ะคนทุกคนบอกว่าเข้าไม่ได้ นะครับแอดมินอาจารย์ส่งมาใหม่ครับแอดมินอาจารย์ส่งมาใหม่เดี๋ยวอาจารย์ปักเอง อ่ะเข้าไม่ได้นะครับทุกคนบอกว่าเข้าไม่ได้นะแอดมินอาจารย์อาจารย์ยังไม่เห็นนะครับอาจารย์ยังไม่เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวรอให้แอดมินส่งลิงก์มาก่อน อ่ะยังไม่เห็นครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงอ่ะมาละ อ่ะทีนี้เข้ากลุ่มครับกดได้หรือยังกดได้หรือยังครับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คน อาจารย์จะมีรัฐบาลไทยทั้งหมด สองใบ คือใบแรกจะเป็นสายด่วน นะครับทุกคนลองพิมพ์ตามขึ้นมาหน่อย ใบแรกสายด่วนใบที่สองตารางอ่ะพิมพ์ขึ้นมาครับหนึ่งสายด่วนสองตาราง สายด่วนคือเลขฝัน ตารางคือเลขการคำนวณที่เข้ามาตลอด เก้าสิบ ก็แตกงวดที่แล้วก็แตก เก้าสิบ อาจารย์จะมีทั้งหมด สองใบคือใบแรกจะเป็นตารางใบแรกเออใบแรกจะเป็นสายด่วนใบที่สองจะเป็นตารางนะใบที่สองจะเป็นตารางนะครับ อ่ะลิงก์ด้านล่างกดเข้าได้เลยครับทุกคนกดเข้าได้แล้วกดเข้าเลย อ่ะถูกต้องครับใบที่หนึ่งคือสายด่วน ใบที่สองคือตาราง ใบที่หนึ่งคือสายด่วนใบที่สองคือ ตารางครับ อ่ะพิมพ์ขึ้นมาก่อนใบที่หนึ่งคือสายด่วนใบที่สองคือตารางหนึ่งสายด่วนสองตารางจะได้ไม่พลาดนะครับจะได้ไม่พลาดใครอยากถูกหวยก็ หนึ่งคือสายด่วน บางคนเนี่ยอาจารย์บอกไปเท่าไหร่ทุกคนก็ไม่เข้าใจ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าใบแรกคือสายด่วนใบที่สองคือตารางอาจารย์จะให้แค่สองใบนี้ นะอาจารย์จะให้แค่สองใบนี้อ่ะ สำหรับแปดหนึ่งสองนะครับแปดหนึ่งสองนะที่อาจารย์ฝันอาจารย์ฝันว่าคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมา จุดธูปให้อาจารย์คือเลขแปดหนึ่งสองซึ่งแปดหนึ่งสองก็อย่าลืมตัดเล่นแปดหนึ่ง นะครับหนึ่งสองแล้วก็แปดสองนะอย่าลืมตัดเล่นนะครับนี่คือตัวตัดเล่นนะนี่คือตัวตัดเล่นรัฐบาลไทยต่อไปจะเป็น สองตัวล่าง ต่อไปจะเป็นสองตัวล่างครับ สองพันห้าร้อย คน ต่อไปจะเป็นสองตัวล่าง อ่ะแคปก่อนเดี๋ยวแคปก่อนแป๊บนึง หนึ่งสายด่วนสองตารางถูกต้องครับใบแรกคือใบสายด่วนใบที่สองคือใบตารางทุกคนถามว่าใบแรกสายด่วนคืออะไรสายด่วนคือเลขฝัน ใบที่สองคือตารางตารางก็คือตารางการคำนวณตารางการอ่ะเดี๋ยวทุกคนบอกว่าอาจารย์หนูอยากเห็นตารางแอดมินขอตารางใบเก่าได้ไหมครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะ ตารางงวดที่แล้วเข้าไหมทุกคนถามอาจารย์ว่าตารางงวดที่แล้วเข้าไหมเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูทุกคนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูสองตัวล่างเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ของอาจารย์ด้วย เดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ของอาจารย์ด้วยแอดมินครับขอผลหวย รัฐบาลไทยงวดที่แล้วหน่อย ขอผลหวยรัฐบาลไทยงวดที่แล้วหน่อยแอดมินขอผลหวยรัฐบาลไทยงวดที่แล้วหน่อย สวัสดี สองพันหกร้อย คนครับ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูรัฐบาลไทยงวดที่แล้วว่าแตกจริงไหม อ่าทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าตารางมันแตกยังไง นี่คือตารางของอาจารย์ตารางงวดที่แล้วทุกคนเห็นไหม นี่คือตารางอันนี้คือตารางครับ นี่คือตารางของอาจารย์ครับรัฐบาลไทย งวดที่แล้วแตกตัวฟันเน้นๆเก้าสิบเห็นไหมครับเห็นไหม ทุกคนห้า เก้า สาม ห้า สาม ห้าและเก้าสิบอาจารย์เข้าเก้าสิบครับ อาจารย์เข้าเก้าสิบครับงวดที่แล้วนี่คือใบตาราง นี่คือใบตาราง นะครับตารางอาจารย์จะให้วันที่ อาอาจารย์จะให้วัน ถ้าวันพฤหัสวันไหนเดี๋ยวอาทิตย์ที่ยี่สิบเจ็ดวันจันทร์ที่วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด อังคารที่ยี่สิบแปดพุธที่ยี่สิบเก้าพฤหัสวันที่สามสิบ พฤหัสวันที่สามสิบอันอาจารย์ขอเป็นให้วันวันอังคารแล้วกันนะครับอาจารย์ขอให้วันอังคารแล้วกันตารางเนาะ อ่ะสวัสดีครับอยู่ในกลุ่ม TikTok นี่คือตารางนะตารางของอาจารย์งวดที่แล้วเข้าเก้าสิบเกือบแตกสามตัวเห็นไหมครับ ฟันขาดเก้าสิบเข้าเก้าสิบ นะเข้าเก้าสิบนะครับอาจารย์เข้าหลายงวดมากนี่คือใบตารางจะเป็นแบบนี้ทุกคนรอตารางอาจารย์อาจารย์ให้วันอังคารหลังจากที่หวยลาวพัฒนาจบอาจารย์จะให้อ่ะพิมพ์ขึ้นมาครับตารางรอวันอังคาร ตาราง รอวันอังคารพิมพ์ขึ้นมาตารางรอวันอังคาร ตารางรอวันอังคารพี่เชเอมได้สองร้อยเห็นไหมครับ ตารางรอวันอังคารครับตารางรอวันอังคารพิมพ์ขึ้นมา ตารางการคำนวณซึ่งเข้าบ่อยมากงวดก่อนก็เข้างวดที่แล้วก็เข้าตารางนี่แหละคือสุดปังคือที่สุดตารางมาจากไหนคะอาจารย์ ตารางมาจากเลขการคำนวณ อาจารย์คำนวณสูตรตามวันตามเดือนตามปีว่าเฮ้ยวันนี้มันจะออกเลขอะไรอาจารย์ก็นำมาใส่ตารางนี่คือตารางการคำนวณแต่ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือสายด่วนคือเลขฝันของอาจารย์ นะครับเพราะฉะนั้นใครรอตารางรอวันอังคารนะ อ่ารอวันอังคารนะครับตารางรอวันอังคารเด้อ ทุกคนรับทราบแล้วนะครับลิงก์ด้านล่างก็ยังเปิดรับเข้ากลุ่มฟรีอยู่นะครับใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดที่ลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ปักหมุดได้เลยจ้ากดที่ลิงก์ด้านล่างที่อาจารย์ปักหมุดได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็คนกดเข้าไปนะครับประมาณพอสมควรละ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนนะครับ หนึ่งกลุ่มสอง อ่ะโอเค อ่ะ นะทุกคนครับตารางรอวันอังคารอ่ะต่อไปเราเป็นตัวตัวล่างกัน ทุกคนให้ลุ้นครับเลขล่างคือเลขอะไร นะอ่ะแปดหนึ่งสองอาจารย์ขอตีกลับหน่อย ขอระวังระวังนะครับระวังสามหนึ่งสองด้วย เพราะว่าแปดเลขสามก็เลขแปดก็คือเลขเลขสามนะครับเลขแปดก็คือเลขสามเพราะฉะนั้นขอระวังหน่อย นะครับระวังสามหนึ่งสองด้วยเออระวังสามหนึ่งสองด้วยนะอ่ะทุกคนครับต่อไปใครที่หาซื้อลอตเตอรี่ให้ซื้อเลขนี้นะครับอาจารย์ฝันว่าเอ่อพอ มีคนแก่นะครับมาจุดธูปให้คือเลขแปดหนึ่งสองนะครับท่านจุดธูปให้คือเลขแปดหนึ่งสอง และตรงเลขธูปเนี่ยนะครับข้างใต้เลขธูปจะเป็นเลขนี้เพราะฉะนั้นลอตเตอรี่คือเลขนี้ครับ อ่าอันนี้บนนะ อันนี้คือบนนะครับ อาจารย์น่ารักค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับทุกคนก็น่ารักเช่นกันนะ อ่ะแคปเรียบร้อยยังครับใครแคปเสร็จแล้วนะเขาช่วยพิมพ์คำว่าใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า รับทรัพย์ขึ้นมาให้หน่อยครับใครแคปเสร็จแล้วพิมพ์คำว่ารับทรัพย์ขึ้นมาให้หน่อย สามตัวเนี่ยแปดหนึ่งสอง สามหนึ่งสองระวัง แปดหนึ่งสอง สามหนึ่งสองเลขสามตัวเนี่ยให้เราทุกคนระวังที่สุดคือแปดหนึ่งสองและสามหนึ่งสองให้ระวังที่สุด อาจารย์น้องเห็นน้องเอิญครับอาจารย์เห็นน้องเอิญชัดเจนครับน้องเอิญโสภิตานะครับให้ทุกคนระวังแปดหนึ่งสองและสามหนึ่งสองมากที่สุด ใครจะซื้อเลขสามตัวเนี่ยแปดหนึ่งสอง สามหนึ่งสองให้ระวังให้มาก สองตัวนี้โคตรอันตรายเลยนะอาจารย์บอกเลยแปดหนึ่งสอง สามหนึ่งสองโคตรอันตราย อ่าเดี๋ยวแคปก่อนแคปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเครับทรัพย์ครับทุกคนแคปไปนะแคปไปดูนะครับแคปไปดูนะแคปไปดูจ้า อ่าลิงก์ด้านล่างยังเปิดเข้ากลุ่มฟรีอยู่ลิงก์ด้านล่างยังเปิดเข้ากลุ่มฟรีอยู่ใครอยากอะไรนะครับ ถูกสามตัวหอมแก้มสองข้างถูกสองตัวหอมข้างเดียวนะคะอาจารย์ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ อ่ะต่อไปไปดูลอตเตอรี่ดีกว่า นี่ทุกคน อ่ะใครอยากเห็นลอตเตอรี่อาจารย์พิมพ์คำว่าลอตเตอรี่ขึ้นมาจ้าใครเห็นลอตเตอรี่อาจารย์พิมพ์คำว่าลอตเตอรี่ขึ้นมาครับพิมพ์คำว่าลอตเตอรี่ขึ้นมา ใครอยากเห็นลอตเตอรี่อาจารย์พิมพ์คำว่าลอตเตอรี่ขึ้นมาครับเดี๋ยวจะให้ดูเออเดี๋ยวจะให้ดูว่าอาจารย์กฤษณะอาจารย์ซื้อเยอะขนาดนี้ไม่ถูกก็บ้าแล้ว นะ อาจารย์กฤษณะไม่ถูกก็บ้าแล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่า ว่ามันเป็นเลขอะไรนะครับ ว่ามันคือเลขอะไร นะลอตเตอรี่ของอาจารย์เนี่ยมันคือเลขอะไรอาจารย์ไม่ได้ซื้อเป็นสิบเลขยี่สิบเลขสามสิบเลขแต่มันคือเลขเดียวเนี่ยคือเลขเนี้ย นะครับกับเลขเนี้ยอาจารย์ซื้อไว้ใครอยากซื้อตามอาจารย์ก็ซื้อได้ ใครไม่อยากซื้อตามอาจารย์ก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> ลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรีครับอ่ะอีกห้าสิบคนเท่านั้นทุกคนจ๋าอีกห้าสิบคนเท่านั้นกดลิงก์ด้านล่างครับ อาจารย์จะไปแจกลอตเตอรี่ในกลุ่ม วันพรุ่งนี้นะครับหวยลาวพัฒนา ใครไม่อยากพลาดแนวทางของอาจารย์รีบกดที่ลิงก์ด้านล่างเลยอาจารย์บอกแล้ว พี่โตโน่ครับตารางอาจารย์มีหนึ่งสามนะพี่ <laughs> ตารางอาจารย์มีครับเดี๋ยวไปดูตารางวันตารางวันอังคารนะพี่นะขอตารางวันอังคารแล้วกันนะครับเพราะไม่อยากแจกแบบ พร้อมกันนะครับเนาะขอแจกวันอังคารแล้วกันอ่ะลอตเตอรี่ของอาจารย์เป็นใบนี้ นี่คือลอตเตอรี่ของอาจารย์ทุกคนเห็นลอตเตอรี่อาจารย์ไหม อาจารย์จะให้ดูนะครับว่าลอตเตอรี่ของอาจารย์เนี่ยทุกคนบอกว่าอาจารย์ไม่ถูกก็บ้าแล้วนะครับอาจารย์ไม่ถูกก็บ้าอาจารย์ว่าอาจารย์บ้ามากกว่าที่อาจารย์ซื้อเยอะอ่ะทุกคนดูชัดๆครับ นี่คือลอตเตอรี่ของอาจารย์ เห็นไหมครับมันคือเลขเดียวกันทั้งหมด นะมันคือเลขเดียวกันทั้งหมดแอดมินแคปให้หน่อยอ่ะแอดมินแคปครับแอดมินแคปหน่อยเร็วแอดมินแคปหน่อยอ่ะนับหนึ่งนับสองแอดมินแคปให้หน่อยครับ อ่ะเดี๋ยวแคปเองก็ได้ครับ เดี๋ยวอาจารย์แคปเองก็ได้ อ่ะแคปเรียบร้อยแล้วนี่คือลอตเตอรี่ของอาจารย์ ถ้าอาจารย์ชอบเลขไหนอาจารย์จะอัดทุกคนเห็นไหม มันคือเลขเดียว นะครับทุกคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์ซื้อ ซื้อเยอะขนาดนี้ไม่ถูกก็บ้าแล้ว ก็มันเป็นเลขเดียวทั้งหมดเห็นไหมมันเป็นเลขเดียวทั้งหมด เห็นไหมครับมันคือเลขเดียวทุกคนมันคือเลขเดียวทั้งหมดเห็นไหม มันคือเลขเดียวทั้งหมด เห็นไหมครับมันคือเลขเดียวทั้งหมดคือถ้าอาจารย์ชอบตัวไหนอาจารย์จะอัด นะครับอาจารย์ชอบตัวไหนอาจารย์จะอัด นี่ครับ อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้นะเดี๋ยวจะไปแจกนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะไปแจกอ่ะลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างครับ ลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างอาจารย์จะไปแจกลอตเตอรี่ที่ลิงก์ด้านล่างทุกคนฟังครับ ลอตเตอรี่อาจารย์จะไปแจกวันพรุ่งนี้ วันหวยลาวพัฒนา วันหวยลาวพัฒนาอาจารย์จะมีเกมที่ว่าใครที่อยู่ในกลุ่มนะอาจารย์จะบอกว่า ใครอยู่ในกลุ่ม อาจารย์กฤษณะจะให้ทายเลขลาวพัฒนาล่างที่มันจะออก ใครทายถูกเป็นคนแรกรับไปเลยลอตเตอรี่หนึ่งใบ ลอตเตอรี่หนึ่งใบ สามารถเอ่อสามารถลุ้นได้กี่รางวัลทุกคนครับ สามารถลุ้นได้ทั้ง สามตัวหน้า สามตัวหลัง สามตัวหน้า สามตัวหลังและ ลุ้นได้สองตัวล่าง ลุ้นรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้า นะครับ ลุ้นได้หลายรางวัลมากเพราะฉะนั้นนี่ครับอาจารย์ชอบก็คืออัด อาจารย์ชอบก็คืออัด ขอให้ถูกนะครับขอให้ถูกเนาะแปดสิบทั้งหมดนะครับไม่มีเลขอื่นหลายๆคนด่าอาจารย์เขาว่าอาจารย์อาจารย์ซื้อไม่เยอะซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยไม่ถูกก็หมาแล้ว มันไม่หมาแล้วครับทุกคน มันคือเลขเดียวมันคือเลขเดียวทุกอันเลยเห็นไหมมันคือเลขเดียวทั้งหมด แปดสิบ ถ้าหวยออกแปดสิบเมื่อนั้นแหละทุกคน กระตีลังกากระโดดดีใจ นะครับแปดสิบทั้งหมด อ่าเลขแปดสิบทั้งหมดครับ อ่ะแคปเรียบร้อยนะ อ่ะเรียบร้อยนะต่อไปอาจารย์มีทั้งหมดสองเลขนะครับลอตเตอรี่ที่อาจารย์ซื้อจะมีทั้งหมดสองตัวเลขก็คือเลขแรกจะเป็นเลขแปดสิบเลขตัวที่สองจะเป็นเลขหนึ่งสองครับ อ่ะโอเคครับ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับใครอยากเข้ากลุ่มฟรีลิงก์ด้านล่างอันนี้คือเลขต่อไปคือเลขหนึ่งสองอาจารย์จะซื้อลอตเตอรี่ทั้งหมดสองตัวคือเลขแปดศูนย์และหนึ่งสองนะครับแปดศูนย์และหนึ่งสองนะ เดี๋ยวดูก่อนมีแปดหนึ่งสองไหมหายากมาก เออหายากมากครับแปดศูนย์ หนึ่งสองทั้งหมดครับหนึ่งสองทั้งหมด อ่ะนี่เจอละ เจอละครับเจอละเจอละ แปดหนึ่งสอง นี่ครับแปดหนึ่งสองอาจารย์ฝันว่ามีคนเฒ่าคนแก่จุดกำยานให้คือเลขแปดหนึ่งสองนี่ครับแปดหนึ่งสองเลขล่างแปดศูนย์นี่ครับเลขล่างแปดศูนย์ซื้อดักไว้หมดแล้วนี่แหละครับงวดนี้อาจารย์เอาแค่นี้ <laughs> ที่อาจารย์เล่นอาจารย์เอาแค่นี้นะ